สวัสดีครับพี่น้อง คือบ่มีหมาเห่ากว่ามื้อนี้วะ อีห่า อีห่าเอ้ย โอ้ย เปิดโทรทัศน์ให้ไผเบิ่งเนาะ หลานไปจ้างนอนเล่นโทรศัพท์เธออยู่
ได้ที่ดำละ
เคโย ไปยายไป หลานสิพาลูกแม่ลูกแปดไปเยี่ยงเขียดพี่น้อง
ลูกน่ะนอนบ่
อยู่กับอีแฮปปี้
อืมบ่หายบ่
คันมันให้ก็ให้อาติงโทรหา ให้อาติงโทรหาคันมันให้ก็ได้ ไปน้องปะ
สวัสดีค่ะผัวไปแล้วค่ะ
ไปว่าปลาเนี่ยเท่าไหร่
อืมพ่อมาหามันมันลงจับเขียนหน่อยหวยบ่สบายดี
โอ้ยกล้องคือมัวๆแต่ว่ากล้องกูนี่วะกูบ่ได้ซีดเลนบ่วะ
โอ้ย
แล้วมันถึงแสงไฟแล้วมันมัวบ่
หมอนหูเสียงไฟแห้งบ่
ไอ้ห่อยังอันเขาน่ะเดี๋ยวนางมาสิก่อน
เออเข้าห้องน้ำ
เล่นโทรศัพท์ถ่าก่อน
นั่งก่อน นั่งท้า
โอ้บ่ได้รีบดอกกูนี่
บ่
แม่นมื้ออื่นสิมาแต่เช้า
เมื่อแต่เช้าแล้วแล้วก็เละเยอะ ของหกโมงเขาเปิด
โอ้ยเมื่อแต่เช้ากับเพื่อนเราสิมาเฮ้ย
นี่ว่าแล้วแล้วแล้วก็แล้ว
อืม แล้วก็แล้ว โอ้ย สองคนส่องเขียดถ่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้มื้อนี้อย่าห่อถือทางเด้อมื้อนี้เด้อ ไพ่บ่ไข่บ่ว่าไพ่หนึ่ง บ่อาเทน
โทรไปใกล้เป็น มันลงจะเฮิงเติบดิ <coughs> สบายดีพี่น้อง
ยาย จะทาสิเล็บบ่ โอ้ยสีสองสีนะ
มันฮักบ่ได้เด้
จะข้ามมายายมื้อนี้ลืมเบิ่งค่ะ
บ่แม่นหาอะไรติอีหนู
มื้อวันศีลมื้อใดวะ มื้อวันจันทร์บ่วันอังคาร
สามคำอีแค่เด็กเมื่อบ้านเนาะ ตายเลยเด้มันในสพูน
หึ
ตายเลยเด้
ไผอีก <laughs>
หลังทางหลังของน้ำเฮือนใหญ่ใช่เด็กเด้
เออ
กับกับกับตอนลุงมันเสียกับเขาเจ้าก็ใส่อุคีไว้
เออ ได้อยู่ใครใครบ่วะ
อืม
อาเทน
ใช่เป็น ลงหวยพุ่นนะเจ้าว่าหลาย ลงหวยพุ่นนะ
อหย่างก็เดี๋ยวเขียดโม่สิดอกเว้ย
เหี่ยวขิง
อุตส่าห์ถือไม้แง่มาคะแนนทำนี่
โอ้ยถือมาแย่ปะเทียมบ่ถือ
ว้ายเสียมกะเทนถือ พี่น้องสิมานบ่มานมารุดนำกันนะพี่น้องเด้ออ้าวโคมหนูคือบ่หุง <laughs>
เออ แล้วมันตื่นนอนมันบ่ให้บ่ อีนี่น้อยน่ะ
ให้มานอน
เออ
มาไปวะ
โตเลยดับ
เออลงมาเซยเนาะ
เออบักแคนโด
จักมาภายในลงมานี่ดิ พี่น้องฮัสิมาหาจุยายบ่ได้ไปงัดเถอะบ่มีบ่ในน้องนั่น
อืมอาบน้ำ
ไปพี่น้องฮัสิลงไปงัดเบิ่งเหอะก่อน
อ้วยยายบ่ได้หีบเด้บ่ได้ มึงก็ถามอาจารย์เด้
ขอกบนบกินเด้อมันมาเด้อ
ไปลงหัวจ้ะ
ไปลงมาแสดงนะ
อืม
เออลงหน่อยหนึ่งเนาะจะขึ้น
ใช่มาใช่ ดูหาตัวกันกันนะกู
โอ้ยยะ
บ่ได้ยังขึ้นมาหาจุก
มันก็ย่านไปจังดี
แต่มันบ่คุ้มคืนแล้ว
มัน มันบ่คงขึ้นกู
นี่นี่นี่เขียนให้ทำนี่
เฮ้ย
นี่อ้วน นี่
มันบ่ข่มขืนกับกูสิข่มขืนมันนะ
อืม
ได้ละหนึ่งตัวค่ะ
มาเด้อคนเอ้ยมากันในตัวหนึ่งทานผู้ส้ม
ให้มันมาโลดกูสิข่มขืน
พี่น้องอาเทนก็ผ่ากันเปื้อนบ่ได้บ่ได้ทิ่ม
อันใส่โทรศัพท์บ่ได้กระเป๋ามานำนี่ ผ่านพายพี่น้องเอ้ย
เออลงมานำเบิดซองโตพุ่นน่ะ น่ามาหน่อยจ้ะนะ
อืม ถ้าจังเหลนนำนี่มันมาก่อนมันมา นำแม่ประเทศเด้อ
มาน้ำโพ ใกล้
นูสิลงเบิ่งเนาะน้องเขาได้เธอมี เออเดี๋ยวตามลงไป พี่น้องเราสิมาเบิ่งนี่ก่อน อืมมันนี่มันสิมานคือมันนั่นอยู่บ่เนาะไปหามันก่อน หึ ว้ายมีอยู่ในเขตหน่อยพี่น้อง หึ คือบ่เห็นพี่น้องเนาะ โอ้ย ได้แล้วหนึ่งตัว พี่น้องลงในอีกหนึ่งตัวพี่น้องนี่ จะได้ไหมตัวนี้จะได้ไหม เห็นกันไหม โอ้ย โอ้ย พี่น้องสมลายตัวเท่ อืมเขียนลายอยู่ โอ้ยลงหุ้ยเลย โอ้เขียนลายอยู่ แมงไม้เข้าดัง เออลายตัวอยู่พี่น้อง โอ้ยลายตัวโผดขึ้นมาเฮแถวะนี่หึ โอ้ เขียนเพียงขึ้นมาเฮแท้ ฮึ เขียดเพียงเจ้าเฮแท้ พี่น้องลงไปในรูหนึ่งตัว ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาไหมอืม นั่นขึ้นมาแล้ว โอ้ยไม่ได้ ขึ้นมาไหม <laughs> ตอนโนมาน่ะเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่นั่นนะมันประทานเขียดหลายหลาย มันเต้นเข่าเงาวาเบิดยายเอ้ย เออเต้นดงแดงดงแดงอยู่แถวไปตองนะ เขียดพยักจะมาลายแท้ วะ เขียดน้อย แมงไม้กับเขาหูเขาด่างเบิดพี่น้อง ว้ายตัวใหญ่แท้อะ อะ เนี่ย ยายเขานี่นี่ยายนี่ <laughs> ทันเสย <laughs> ล่าสุดทีมมาอีกแล้วยายเลย <laughs> ได้ทีมอยู่ซ้ายไปไหนหาอีกก่อน ใส่พี่น้อง เล็กนู่นอยู่ซ้าย
ยังจังหวะถิ่มมา
หัวเลยน้ำเขียดเลย ยายบ่เห็นอีกแล้วยาย
เอ้ยอย่าพ่อปวดใจนะ
ยายบ่เห็น พี่น้องล่าสุดหาบ่เห็นแล้วบัดนี้หาเล็กบ่เห็น อะไร
นี่กูไปถิ่มอีกแค่บาทนี่
เล่นน้ำเขียดวงหนึ่งนี่นะยายนี่
เล็กสิ
อืม
เล็กก็
อืม
อันมึงเรื่องลำไปลำมาลูก กลับไปกลับมาหมองเก่ามึงนะ
<laughs> ห่วยก็ไล่คูบมันนี่แล้วเว้ย <laughs> หาเขียดจนเทียมมันไม่ <laughs> ตามานะเห็นนะยายเหลื่อมเมาอยู่ มาตายเขียดบ่เห็น <laughs> พี่น้อง มันจะมาเจ้าคุมคือเก่า <laughs> ในซ้ายเขียดจ้ะนะยาย โอ้เขียดหน่อย
มันบ่มีจักดีเด็กหิวลงหวน
อืม
เด็กเฮาเนี่ยแต่ละปีมัน
หาเจ้าคุมน้ำแม่ลูกแปดก่อน มาพี่ยาย
เข้ม
<laughs> เหมือนน้ำเด้ โอ้ย เออสงสัยสิถิ่มอยู่คันมันบ่ติดเจ้าของก็ได้ อืม ทีบ่มานำกับป้ากับพามเท่านั้นแหละ ว่าเขียดพี่น้องเขียด ลงหูแล้ว นี่ใช่เลย โอ้ยเขียดก็ได้พี่น้องเอ้ย อะ เขียดกับตัวน้อยๆหนึ่ง เห็นอยู่หึ หาม่วนอยู่ได้แต่ว่า คันหลายคนน่ะหลายคนน่ะได้อยู่ แต่ดงเด้งดงเด้งอ่ะนั่นนะมันบ่ได้นั่นแล่นใต้แล่นเท่าละสามเท่าละสี่เต้นนะโอ้ยสิไปทานมันเนาะ
มื้อนี้อ้าบ่ม่วนนะเอื้อย กูว่าคือมาสามคนไปเลย โอ้ย
มันบ่มีให้จกบ่แถวหูเนาะ แถวคุมนี่
ตอนนี้ว่าเราขโมยขโมยสิ
บ่มีครับ
มาหน่อยก็หนึ่งมา
ว้า อืม วางไฟคนนั่นแหละ เออนั่นแหละ <laughs> อ้ายพี่น้องเอ้ยเขียดกระไรตัวน้อยๆนึง ตัวเดียว เว้ย แม่นบ่วะ มีไหม คือบ่เห็น จะลุบยังเต้นวะ วะ เขียดอ้าไปแล้ว นี่เห็นบ่หึ ย่านงูคันจะเอามือจกเลยก็ได้ งูยังเป็นหูลงอยู่ น้องในที่สุดทางกับมือไอเล่ <laughs> ไอเขียด หุ่นดิ หาจกฮูพี่น้องเอ้ยได้หลายเติบอยู่ได้เห็นว่านั่นนี่ก็ได้มาอันอยู่เด้อ
คุณพ่อเกี่ยวอยู่
อืม
กุ้งปลาลูกปลาครัวนะ
อันพอได้หีบช่องหีบเป็นได้ยายเอ้ย ถือว่าพอได้หีบช่องหีบซื่อๆได้ ยังไม่ได้เบิ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ยคอรอท้องตายไป คนเขียนลายได้สี่ตัวพูด
บาดไปเบิ่งเด้
ได้สี่ตัวโอ้แมงมุมลายเว้ยเนาะ มื้อนั้นคอยเห็นตาแมงมุมมื้อนี้แต่เขาก็เห็นตาแมงมุม <laughs>
โอ้สายตามันดีขึ้นเพิ่นเลยเออ
เออยายแต่ข้าวเราไปเห็นตาแมงมุมได้ เอ้าแนมส่องลงไปแน่นคุณบอกว่าตาแมงมุมซ้ำ ตามาก็เห็นมื้อนี้นะ
สายตามันดีขึ้นแล้ว
ว้ายไปแล้วตัวบักเย็นอ่ะ อ่ะ มึงบ่ได้มึงสวยเอื้อยอ่ะ อ่ะจะลงลูกอ่ะ อ่ะลงหัว
แย่ค่ะ
บ่ได้มันลงหูมันลงหูเลยค่ะตัวขูดเท่านั้น <laughs> ตัวบักใหญ่หนึ่งมาเดี๋ยวเจอกู <laughs> โอ้ยเห็นแต่กระปูไม่เห็นเขียดคือจะว่ามันจกเลยเธอหนึ่ง <laughs> นี่มันเข้าหูนี่อ่านี่มันเข้าหูดี นี่ก็มี ยายจะว่าไม่เด้อยายบลกนะเด้อ โอ้ย นี่มันเข่านี่หูนี่มานู่นสิคุดนี่
ลึกหรือเปล่า
เมื่อบเลิกกับคุดเลยตัวง่ายหนึ่งเฮ้ยเนาะนะจะไปปิ้ง ขึ้นมาแม่ อ้าวขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ อ้าว <laughs> ได้อยู่ตัวใหญ่เด้อนี่พอดีปิ้งนี่ อืม
วิ่งมันกันยังมันอยู่
เบิดละ ว้ายยังอยู่ยายตัวหนึ่ง
อืมนี่เอา
โอ้ยเมื่อยเลย เช็คได้นอนได้ไล่เขียดก็ได้
ได้เยอะ มาเบิ่งด้วยเนาะ
<laughs>
มึงน่ะได้ใจอ้ายอ้ายจะเขียก็มีแต่นั่นตั้งแต่กระเทยนะ
ไล่แขกหน่อยค่ะ ไม่ใช่เขียดจ้ะนะ อุ้ยยายนี่ได้อยู่เด้อค่ะเขียดน้อยเต็มอยู่ ใช้มีบอ
มือมือมือ
บ่ได้บ่ได้ ห้องอ้ายอ้ายกะแลนเขาหูเบิด <coughs> <laughs> เอาใครบ่ได้จ้ะ นี่ <laughs> สมองอาอยู่
อืม เฮ้ยซุมมันห้องอยู่ได้
ไหน
<laughs>
อืมพอป่นอยู่เฮ้ย
อืม
โอ้ยได้ปี้อยู่ดอกจะหีบหนึ่งยายตัวน้อยใหญ่ก็ได้ หีบเดียวเอง
พอป่นอยู่ ลายพอดำ
<laughs>
อืม
โอ้ยค่ะมันบ่เข้าหูนะนะได้หลายกว่านี้อีก บ่เขียนมันแฮอะไรยาย
อืม
แต่เก่ามันคือบ่แฮขนาดนี้วะ
อุ่นมา
แต่แต่เก่าน่ะบ่ได้แฮได้เนาะ
ทั้ง บ่ทั้งแฮทั้งอึดมื้อนี้
ยอมเฮ้ยยอมมัน
เมื่อก่อนพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ
เฮาเฮาลงมือนั่นนะเนาะเท่นน้ำคะน้ามันก็ขมุขมอกอยู่
เทน่าเองกับหน้าโตเห็น
แฮอันนี้ลงไปในน้องนั่นจะว่าแต่ดูเดดูเดเดงไปตามทานบ่
แล้ว
โผโผโอเคพี่น้องก็มีกาสำนี้แหละเมื่อก่อนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ